องแสง ล่อแมลง เพื่อผลิตกับดักเรืองแสง ข้อหนึ่งก็คือผลิตขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะหัวข้อเราคือผลิต ก็ผลิตเลยขึ้นรูปต้นแบบดีกว่านะ ผลิตก็ได้ผลิตต้นแบบ กับดักเรืองแสงไม่เอาเราไม่ใช้คำว่ากับดักแล้วใช่ไหมเราใช้คำว่าโฟมยางแล้วใช่ไหม โฟมยางเรืองแสงเพื่อ ล่อแมลง ศัตรูพืช พูดง่ายๆคือข้อหนึ่งนี้คือสร้างมันขึ้นมาพอสร้างมันขึ้นมาเสร็จก็ไปทดสอบ เราจะใช้คำว่าประสิทธิภาพเราก็ ต้องระบุให้ได้นะว่าประสิทธิภาพเนี่ยทดสอบยังไงก็ใช้คำนี้ได้ค่ะ หรือเราจะไปดูตามวิธีการดำเนินการของเราก็ได้ว่าข้อหนึ่งเราอยากดูอะไรอ่ะ อยากดู ขนาด เราอยากดูลักษณะทางกายภาพไหม จะดูไหมว่าโฟมยางเนี่ยมันมีรูพรุนขนาดเท่าไหร่แล้วมันจะสัมพันธ์กับตัวแมลงที่เข้ามาไหมนะคะ หรือเราจะดูลักษณะทางกายภาพของสีอย่างเช่น สีของแสงเนี่ยมีผลไหมเราก็บอกว่า ทดสอบ ความเข้มแสงไม่ใช่ทดสอบความยาวคลื่นของแสง ที่เรืองออกมาจากตัวต้นแบบโฟมยาง คือมันต้องระบุของแต่ละคนนะในการทดลองนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ชี้มาเลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแต่เราจะต้องกรุ๊ปมาให้มันเป็นข้อเดียวอะ ปรับปรุงคุณภาพของรูพุนเราทำไหม เราปรับปรุงไหมคะ ปรับปรุงไหมน้องปีศา
อาจารย์บอกว่าให้มีขนาดใหญ่ให้พอกับ แมลงค่ะ
ก็คือของเดิมอะที่เขาไม่ได้ดูว่า คือด้วยความที่มันจับมาไม่ได้เลยนะคะไม่ได้จับ ตัวแมลงเลยเนาะครูก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องปรับปรุงเรื่องของรูพุนแต่จริงๆรูพุน เป็นปัจจัยรองหลังจาก แสงจะต้องมาดึงดูดให้ได้แมลงก่อนนะคะมันคือว่าพิซาทำไม่ไหวครูตัดออกนะ เราไม่ต้องมาสนใจเรื่องรูพุนเราใส่ปริมาณของสารให้เกิดฟองแล้วตีโฟมเนี่ยให้เท่ากันให้หมดเลยนะคะ ขอแค่ว่าให้แสงเนี่ยมันเรืองแล้วล่อแมลงมาได้แค่นั้นก็โอเคละแล้วสิ่งที่ต่างจากของพี่คืออะไร ตรงนี้ ที่มันจะทำให้ดักแมลงได้อันนี้คืออะไร
ที่ควบคุม
ของเรามีความต่างไหม จากของ ฮาริมอพี่ฮาริมอ เราได้อ่านงานของพี่หรือยังคะ
ได้อ่านแล้วค่ะ
แล้วก็เหมือนกับของเราหรือต่างกับของเราตรงไหน
อืมค่ะไม่รู้ค่ะ
เหมือนเป๊ะเลยเหรอเหมือนทุกขั้นตอนเลย
น่าจะไม่ไงดีวะ
เอาให้ชัดๆอ่านหรือยัง
อ่านแล้วค่ะ
อ่านหรือยังอ่านงานพี่ยัง
อ่านแล้วค่ะ
อ่านแล้วเนาะ วัตถุประสงค์เหมือนกับพี่หรือต่างกับพี่
วัตถุประสงค์ ต่างกับพี่ค่ะ
สารเรืองแสงตัวเดียวกับของพี่ไหม
ของพี่ ของพี่ครับ
ของพี่ใช้สารอะไร
ของพี่ใช้สาร แป๊บนึงค่ะ
ปรุง คุณภาพของโฟมยาง เรืองแสงล่อแมลงศัตรูพืชก็ได้นะเพราะว่ามันมีคนทำมาก่อนแล้วแล้วทีเนี้ยเรารู้ว่าข้อบกพร่องของเขาของงานนั้นน่ะคือข้อจำกัดคือ เขาไม่ได้ผสม คือชิ้นยางเนี่ยมันไม่ได้เรืองแสงแต่เขาแค่มาทาใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดยางเนี่ยมันเรืองแสงทั้งก้อนอ่ะมันจะดีกว่าไหมคือมันจะมีความเข้มแสงแตกต่างไปจากเดิมไหมแล้วก็ล่อแมลงได้ไหมเนาะ นั้นจะใช้คำว่าปรับปรุงเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสอบแล้วก็ให้กรรมการคอมเมนต์แล้วกันนะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้คำว่าละลายไม่ได้แล้วนะเพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้สารที่ละลายหรือเปล่าแต่ถ้าเราไปเจอสารที่ละลายในโฟมยางได้นะคะเราก็ใช้คำว่าละลายได้
ของ ค่ะ
โอเคว่า2ข้อพอละค่ะไม่ต้องปรับปรุง <laughs> มาติดที่บ้านครูนี่ยุงเยอะมากเลย
ค่ะอาจารย์
โอเคมีคำถามอีกไหม
<coughs> ไม่มีแล้วค่ะ
ปัญหาอะไรก็ในไลน์นะคะในไลน์ได้ ส่วนเรื่องผสมยางอะไรต่างๆนะคะถามกัชดานะ กัชดา <laughs> ชำนาญกว่าครูแล้วครูไม่ได้ผสมสารนานมาก